สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ห้า อันตรายของ Phishing Email ที่ส่งผลเสียต่อองค์กรและวิธีการป้องกัน การโจมตีด้วยวิธี Phishing เป็นหนึ่งในวิธีการโจมตีทางไซเบอร์ที่รุนแรง และพบได้บ่อยในวงการธุรกิจและองค์กรทั่วโลก ซึ่งเป็นการโจมตีที่มุ่งเน้นทำให้ผู้ใช้ไม่ระวัง และเปิดเผยข้อมูลสำคัญ และนี่คือ ห้า อันตรายของ Phishing Email ที่ส่งผลเสียต่อองค์กร หนึ่ง การสูญเสียข้อมูลสำคัญ หากพนักงานหรือบุคลากรในองค์กรตอบกลับอีเมล Phishing และให้ข้อมูลส่วนตัว เช่นชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่านข้อมูลบัญชีธนาคารหรือข้อมูลองค์กร องค์กรก็สามารถเสี่ยงต่อการสูญเสียข้อมูลที่มีค่าได้ เช่นข้อมูลลูกค้าข้อมูลทางการเงิน หรือความลับทางธุรกิจ สอง การโจมตีระบบอีเมล Phishing อาจถูกใช้เพื่อโจมตีระบบขององค์กร โดยการส่งไฟล์แนบที่มีโปรแกรมมัลแวร์หรือลิงก์ที่เชื่อมต่อกับเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย เมื่อพนักงานคลิกหรือเปิดไฟล์ดังกล่าว องค์กรก็อาจเสี่ยงต่อการโจมตีระบบที่สำคัญ เช่นการเข้าถึงข้อมูลระบบ การเข้าถึงฐานข้อมูลลูกค้า หรือการสร้างความเสียหายต่อระบบพื้นฐานภายในองค์กร สาม การสูญเสียเวลาและทรัพยากร การต้องจัดการกับการโจมตี Phishing Email อาจทำให้องค์กรสูญเสียทั้งเวลา ทรัพยากรในการตรวจสอบ และการป้องกันการโจมตี ซึ่งอาจทำให้ประสิทธิภาพขององค์กรลดลง สี่ ความเสียหายต่อชื่อเสียง หากองค์กรของคุณมีการโจมตี Phishing Email และทำให้ข้อมูลสำคัญหรือข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าหรือพาร์ทเนอร์ถูกขโมย นั่นอาจส่งผลให้ชื่อเสียงขององค์กรเสื่อมเสียได้ ทำให้ลูกค้าหรือพาร์ทเนอร์สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวองค์กร และย้ายไปยังองค์กรอื่นในที่สุด ห้า ค่าใช้จ่ายในการเรียกคืน หากองค์กรต้องเผชิญกับการโจมตี Phishing Email และมีการสูญเสียข้อมูลหรือทรัพยากรสำคัญ องค์กรจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการฟื้นคืนข้อมูล การปรับปรุงความปลอดภัย หรือการซื้อซอฟต์แวร์หรือบริการเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการเกิดการโจมตีในอนาคต ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายมากกว่าการหาทางป้องกันตั้งแต่แรก ดังนั้นการ Phishing Email มีความเสี่ยงต่อองค์กรมากๆ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลและระบบ แต่ยังสามารถส่งผลต่อความเชื่อถือและค่าใช้จ่ายในองค์กรได้อีกด้วย วัตถุประสงค์หลักของการ Phishing Email คือ การที่จะขโมยข้อมูลส่วนตัว หรือล่อให้ผู้ใช้งานตกเป็นเหยื่อของการโจมตีต่างๆ ผ่านวิธีดังนี้ หนึ่ง การล่อให้ใส่ข้อมูลส่วนตัว อีเมล Phishing อาจประกอบด้วยลิงก์ที่อาจล่อให้ผู้ใช้งานคลิกเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ที่ปลอดภัยที่มีรูปแบบคล้ายกับเว็บไซต์ทางการ โดยก่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์นั้นผู้ใช้งานอาจถูกขอให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่นชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่านเพื่อขโมยข้อมูลเข้าสู่ระบบ สอง การติดตั้งซอฟต์แวร์อันตราย บางครั้งอีเมล Phishing อาจประกอบด้วยไฟล์แนบที่เป็นตัวติดตั้งโปรแกรมมัลแวร์ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานโดยอัตโนมัติ เพื่อใช้ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวหรือทำลายข้อมูลบนเครื่องคอมพิวเตอร์ สาม การขโมยข้อมูลทางการเงิน อีเมล Phishing อาจประกอบด้วยลิงก์หรือไฟล์แนบที่หลอกล่อให้ผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ที่ขอข้อมูลบัญชีธนาคารหรือรายละเอียดบัตรเครดิต เพื่อใช้ในการขโมยข้อมูลการเงิน สี่ การโจมตีระบบองค์กร ผู้ไม่ประสงค์ดีอาจใช้อีเมล Phishing เพื่อโจมตีระบบองค์กร โดยการส่งอีเมลที่ปลอมแปลงเป็นอีเมลจากผู้บริหารหรือพนักงานสำคัญขององค์กร โดยหวังผลเพื่อเข้าสู่ระบบหรือการเปิดระบบขององค์กรเพื่อการโจมตี ดังนั้นการ Phishing Email มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยและความเชื่อถือในการใช้งานอินเทอร์เน็ตและอีเมล ผู้ใช้งานควรระมัดระวังเมื่อได้รับอีเมลที่ไม่พึงประสงค์ และตรวจสอบก่อนเสมอที่จะตอบกลับหรือทำตามคำแนะนำในอีเมลที่ไม่แน่ใจว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ สี่ ความเสี่ยงที่องค์กรต้องเจอหากบุคคลหรือองค์กรได้รับ Phishing Email หนึ่ง ความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว การส่งข้อมูลส่วนตัวหรือที่อยู่ให้ผู้ไม่ประสงค์ดี อาจเป็นอันตรายเนื่องจากสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการโจมตีผู้ใช้งานได้ สอง ความเสี่ยงต่อความมั่นคงปลอดภัยของระบบ การคลิกลิงก์ที่เป็นอันตรายในอีเมล Phishing อาจทำให้ระบบของผู้ใช้งานเสี่ยงต่อการโจมตี และการเข้าถึงระบบสำคัญภายในองค์กร สาม ความเสี่ยงต่อธุรกิจและองค์กร การเผยข้อมูลสำคัญหรือการเข้าสู่ระบบที่ไม่ถูกต้อง อาจส่งผลให้ธุรกิจหรือองค์กรสูญเสียข้อมูลสำคัญ หรือการสูญเสียทางการเงิน สี่ ความเสี่ยงต่อชื่อเสียง การเป็นเหยื่อของการ Phishing Email อาจทำให้ชื่อเสียงของบุคคลหรือองค์กรเสียหาย และไม่น่าเชื่อถือเนื่องจากมีการละเมิดถึงข้อมูลของลูกค้าหรือพาร์ทเนอร์ ดังนั้นการมีมาตรการป้องกันการ Phishing Email เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อรักษาความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ในการใช้งานอีเมลในทางธุรกิจและการสื่อสารทั่วไป การป้องกัน Phishing Email มีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับองค์กร เพราะช่วยทั้งประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย และทำให้องค์กรของเรามีความน่าเชื่อถือ หนึ่ง การตรวจสอบอีเมล โปรแกรมควรมีการตรวจสอบอีเมลที่เข้ามาอย่างแม่นยำ โดยการสแกนตรวจสอบลิงก์และไฟล์แนบเพื่อตรวจจับ Phishing Email ที่เป็นอันตราย สอง สแกนไฟล์แนบ โปรแกรมควรที่จะสามารถสแกนไฟล์แนบที่มากับอีเมล เพื่อตรวจสอบว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ และป้องกันการเปิดไฟล์ที่เป็นอันตราย สาม ระบบตรวจสอบสแปม ควรมีระบบตรวจสอบสแปมที่มีประสิทธิภาพในการกรองอีเมลสแปมและอีเมล Phishing ที่มีการตั้งค่าที่สามารถปรับแต่งได้ตามความเหมาะสม เพื่อลดจำนวนอีเมลที่ไม่พึงประสงค์และมีประสิทธิภาพ สี่ อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน โปรแกรมควรมีการอัปเดตที่สม่ำเสมอเพื่อรักษาความปลอดภัย และควรใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการตรวจจับ และป้องกัน Phishing เพื่อให้การป้องกันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ห้า ความง่ายต่อการเข้าใจ โปรแกรมควรง่ายต่อการใช้งาน เพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าใจได้ง่ายขึ้น และควรมีคำแนะนำรวมถึงควรมีการแจ้งเตือนเมื่อพบอีเมลที่เป็นอันตราย หก การสนับสนุนและบริการหลังการขาย การมีการสนับสนุนที่ดีและบริการหลังการขายที่มีคุณภาพ สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานได้รับความช่วยเหลือเมื่อมีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการป้องกัน Phishing ได้อย่างทันท่วงที ดังนั้นการเลือกโปรแกรมป้องกัน Phishing Email ที่มีคุณภาพที่ดี จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าจะสามารถใช้งานอีเมลได้อย่างปลอดภัย และป้องกันการเสี่ยงอันตรายต่อข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลธุรกิจของคุณได้ทุกเวลา ทำให้องค์กรมีความน่าเชื่อถือสูง หากสนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดสินค้าได้ที่ V S M สามหกห้า ศูนย์รวมซอฟต์แวร์ที่ได้รับการคัดสรรมาเพื่อธุรกิจและองค์กร